ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชัน้นทุกภูมิภาคทิภ์ภาคหยาบทั้งหมดนั้นสิน้นตั้งแต่อเวจี v G, มหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดเนเซนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสาหนังัจฉามิธรรมังสลาหนังขจฉามิสังขังสลาะนังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังขจฉามิทุติยัมปิธรรมังสลาะนังขจฉามิทุติยัมปิสังขังสลาหนังขจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสาหนังขจามิตาติยัมปิธรรมังสาหนังขจามิตาติยัมปิสังขังสาหนังขจามิขอนอบนอบ้นอมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบกายถวายชีวิต,ออววตแด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรมแด่การโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีกรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยกระทำต่อคนในครอบครัววงตระกูลคู่รักคู่ครองสามีภรรยาพ่อแม่บุปการีพี่น้องวงวานลูกหลานบริวาร ญาติสนิทมิ m. สหาย,าหายที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาโดยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ในทุกยุคทุกสมัยในทุกแว่น,คใน,ในแควนดินแดนกามที่เคยหวานสเ,นททเานสน่ห์หรือใช้าใวาจาใช้สิ่งต่างๆปฏิโอปฏิโลมหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อในคารมตนอย่างมัวเมาทั้งหลาย หรือเคยทำคุณสายมนดำค,ำคาำถาอาคมการใช้เสน่ยาแฝดในการสะกดให้ผู้อื่นมาหลงรักตนเพื่อผลประโยชน์โดยมิชอบกรรมที่เคยคาดหวังตั้งเอาเคยบีบคั้นกดดันเคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมายในการวิพากษ์วิจัยวิจารเคยด่าทอบริพาท ประมาทปามาตเยาะเย้ย,ะย,ะยะถากถางกระแนะกระแหนะลบหลู่ดูหมิน่นการดูถูกเหยียดหยาม,ยยามเคยกดขี่ข่มเหง,ง,งเคยทรอมานกักขังจองจำผูกมัดพันธนาการในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งหรือทำร้ายทำลายเคยทะเลาะ,ะเบาะแหวงขัดแย้ง เคยเข็นค่าประหรหประหารเคยสาบแช่งอาฆาตพยาบาทจองเวนจองกรรมกันมาต่อคนในครอบครัววงศ์กูลหรือผู้อื่นทั้งหลายนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกรรมที่เคยปฏิบัติต่อผู้อื่นหรือคนในครอบครัววงศ์กูลด้วยทิฏฐิด้วยคติอคติทั้งหลาย ด้วยความอหังการการเลือกปฏิบัติเลือกที่รักมักที่ชังการเปรียบเทียบเทียบเคียงการเพิกเฉยเมินเฉยการใส่ร้ายป้ายสีโกหกหลอกลวงตีสองหน้าต่อกันและกันทิฏฐิมานะในการเอาชนะค้าคารกันจนเกิดปมด้อยปมเด่น ความขัดแย้งการคัดง้างกันทับถมซ้ำเติมกันจนกลายเป็นความกินแหนงแขลงใจไม่ลงรอยต่อกันและกันการที่เคยดื้อดึงดื้อรันต่อพ่อแม่บุปการีต่อผู้มีคุณทั้งหลายการที่เคยส่งเสริมสนับสนุนในความหลงมัวเมาในความหลงยึดติด ความคาดหวังตั้งเอาต่อสรพสิ่งสรพท่าสรพธรรมต่อคนในครอบครัวทั้งหลายความเยอ่อหยิ่งในกิติยศชื่อเสียงในความสูงส่งของวงตระกูลในความหลงลำพองตนทั้งหลายหรือการส่งเสริมในความสนุกสนานเพลิดเพลินความหลงละเลง หลงลำพองต่อคุณค่าต่อค่านิยมอุดมการปณิธานหรือปฏิปทาทั้งหลายคำมั่นสัญญาคำสัต์สาบานพันธสัญญาเงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายความมหังการความลำพองในสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งทางโลกและทางธรรม กรรมที่เคยปิดกั้นปิดบงังต่อพระสัธรรรมปิดบังความขี้คลายสว่างสวยัยในพระสัจรรรมการบวชการสละการเกื้อกูลต่อสังสารวัตรต่อพระศาสนาและการโปรดสัตว์อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขตตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่เคยกระทําต่อคนในครอบครัวองค์กูรไม่ว่าจะเป็นการขู่บังคับการเอาชนะด้วยทิฏฐิทัศนะทั้งหลายการที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ต่อคนในครอบครัวองค์กูลด้วยความรักความผูกพันความปรารถนาดีความห่วงห่วงความกังวลความหลงยึดติด ความหึงห่วงหง่วงความดื้อรั้นดื้อดึงเพิกเฉยเมินเฉยการพร่ำสอนยัดเยียดสั่งสอนโดยอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดปรุงแต่งแห่งตนทั้งหลายความหลงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของต่อกันและกันหลงคาดหวังตั้งเอาใส่กันและกันการจับผิดจับถูก การบังคับควบคุมการผูกมัดด้วยหนี้บุญคุณการทวงหนี้บุญคุณการลำเลิกบุญคุณทั้งหลายที่เคยมีต่อกันและกันจนการความอึดอัดกดดันความมืดมนความวกวลนสารวลความผิดหวังการทะเลาะเบาแวงความอาฆาตพยาบาทการจองเวรจองกรรม ตลอดไปจนถึง,ถงการเขีนค่าประหัตประหารภายในครอบครัว,รรวหรือที่กระทำต่อบุคคลอื่นทั้งหลายทุกกรณีกรรมท,ท,ที่เคยส่งเสริมกันและกัน,กน,กนในการสนองอนุาสัยส่วนตัวหรือในการเบียดเบียน,น,ยยนต่อสังสารวัตรทั้งหลายกรรมที่เคยทะเลาะเบาแว้งในการแย่งชิงความเป็นหนึ่ง ความเป็นที่รักแย่งชิงทรัพย์สมบัติหรือมรดกตกทอดทั้งหลายการลอบฆ่าลอบสังหารการวางยาพิษการโกหกหลอกลวงการทำร้ายทำลายต่อคนในครอบครัวเพื่อเอาผลประโยชน์ใส่ตนอย่าไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลายการที่เคยล้างผลานทรัพย์สมบัติ ของบุพการีของคนในครอบครัววงตระกูลหาเรื่องหาราวสร้างความเดือดร้อนความทุกข์ยากลำบากแก่ครอบครัววงตระกูลหรือทำร้ายทำลายคนในครอบครัวด้วยความพยาบาทอาฆาตแค้นทั้งหลายในทุกวิถีทางไม่ว่าจะกระทำด้วยกาย วาจาใจก็ตามจะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตามากรรมทั้งหมดทั้งมวลท,ที่มีต่อกันและกันมาที่เคยผิดต่อกันและก,ก,แกันมาอ,ก,าก,มาอากุศลกรรมก,รกรรมุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวลการห,หย่ารา้า,รางความแตกแยกความบาดหมางการล่วงล้ำก้าเกินการข่มขืนขืนใจ ทุกๆก,การสัมผัสสัมพันธ์มมไม่ว่าจะเหมาะควรห,หรือไม่ก็ตามทีไม่ได้ได้ว่างต่อว่างนิพานต่อนิพานไม่ได้หลุดพ้นไปด้วยกัน,น,กนที่มีต่อคนในครอบครัวในกูลต่อพ่อแม่ปุปการีทั้งหลายต่อผู้มีคุณต่อสามีภรรยาทั้งหลายต่อลูกหลานบริวาร ที่น้องวงวานญาสนิทมิสหายลูกศิษย์สาวกทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมาในทุกแวนแ่นแค้นดินแดนในทุกยุคทุกสมัยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมดทั้งสิน้นหม่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอโอโหสิก,กรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลขอให้กรรมทั้งหลาย,ลายพึงเป็นอโหสิกรมรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้อโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหลายที่คนในครอบครัคมมววงกูลดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตามที่เคยทำกับข้าพเจ้าเอาไว้ หรือเคยกระทำร่วมกันมากระทำต่อกันและกันมาไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามที่เคยเกิดร่วมกันในทุกแวนแควนดินแดนนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัรนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศสลาประกาศถอนความรักความผูกพันความห่วงหวงปรารถนาดีความโหยหาอะลาอวรความห่วงแหนเยื่อใยและความประทับใจทั้งหลายความพยาบาทอาคาตแขนการผูกใจเจ็บการจองเวรจองกรรมทั้งหลายนี่บุญคุณนี่ความแค้น ที่เคยมีต่อกันและกันหรืออารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายที่ยังหลงเหลือต่อทุกๆครอบครัวองตระกูลที่เคยร่วมกันมาหรือที่ยังมีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่งต่อสถานที่ใดสถานที่หนึ่งหรือต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เคยมีมาและยังตกค้าง จากทุกยุคทุกสมัย,ย,มยในทุกๆแว้นแคลนดิน dance, แดน dance, นับตั้งแต่อดีต,นต,นดตจนถึงปัจจุบัน,น,จจบนขอถอดถอนความห่วงห่วงยึดยือ้อทิฏฐิมานะความดื้อรั้นดื้อดึงที่มีต่อนี่เวนี่กรรมทั้งหลายบ่วงแห่งกรรมทั้งหลายความเสียดายความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอาในความมีความเป็นความเห็นความหมายทิฏฐิทัศนะคติอกติแห่งตนความยึดมั่นถือมั่นในแนวทางในความเชื่อในคุณค่าในค่านิยมอุดมการอุดมกติทั้งหลายในวิถีวิธีการอันวกวนสับสน ความมีตัวตนซ้อนรมทั้งหลายที่มีต่อสิ่งต่างๆอันนําพาให้หลงยึดติดหลงขัดแย้งทั้งต่อตัวมันเองและต่อสรรพสิ่งสรรพธาสรรพธรรมทั้งหลายในสถานการณ์เดิมๆมในสิ่งเดิมเดิมในรูปแบบแห่งการใช้กรรมเดิมเดิมในความหวาดกลัวหวาดผวา ความคับแคบในจิตในใจความมั่นใจหรือความลังเลใจทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนคำมั่นสัญญาคำสาบานพันธสัญญาการตกปากรับคำคำปฏิญาณตนปฏิปทาและปณิธานทั้งหลายคำสาบแช่ง เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพนันทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยให้ไว้วต่อบุคคลอื่น <ท ych> ในทุกลักษณะกรรมท,ทุกกรณีกรรมท,ที่ยังคงเป็นกรรมผูกมัดผูพ<ท>กผพนันยืดเยื้อยาวนานรรให้ต้องมาวนเวียนชดใช้รรมไม่จบไม่สิน้นไม่สามารถขี้คลายสว่างสวย แล,และโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ขอส่งคืน,ออคนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญาตา,ญญา,ตาทั้งหมดทั้งสินงงส้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม,ม,ม,รรมอีกต่อไปและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศชดใช้ชในนี่เวรนี่กรรมทั้งหลายที่ยังคงติดค้างต่าทุกๆภาคส่วน ในบวงแห่งทุกทุกพันธสัญญาเจ้ากรรมในเวรคู่กรณีกรรมทั้งหลายผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมาและสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกหม่เหล่าชั้นภูมิตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรและคู่กรณีกรรมทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ขอชดเชยชดใช้ด้วยความขี้คลายสว่างสวัยในพระศาสนารรด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อศา,าสนาและด้วยที่วาสนาบาร,รมีที่มีต่อพระศาสนารรต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอให้มีส่วนในมหาสังฆทานในทุกๆครั้ง ที่มีมานับตั้งแต่อดีตดจนถึงปัจจุบัน,จจบนและที่จะมีต่อไปในอนา,าคตการเบื้องหน้าตลอดจนถึง,ถงให้มีส่วนในการโปรดสัตว์าต,ตามองค์มหาบาร,รมีที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทินโอาา้โหสีโอ้โหสีโอ้โหสี่โส,สโสโอเคฮะหยัดน้ำหน่อยโอเคฮะหยัดน้ำหน่อย